ย
ไส้อั่ว อะไรนะนี่อะไรนะ
ไอโอด
ไส้อั่วไม่ใช่ไส้โอดเอาไหมกินไหมไส้
อัพ
ไส้อั่วเป็นไง
ปู
ไหนเลือกเอาอะไร อ๋อเผ็ดเผ็ดเผ็ดเสียงเผ็ด โหผมยาวเดี๋ยวตัดผมให้
โอ้ดูกู ดูกู
โอ้ยผมยาวจริง ยาวพอจะมัดใจได้ไหมล่ะเดี๋ยวดูข้าวเหนียวกันเอาแล้วอย่าดันทำไมล่ะ
เย่เย่เย่
ข้าวเหนียวจำได้อยู่ข้าวเหนียว
ข้าว
เบาๆมัดมาดีนะ
ข้าว
เอ๊ะแกะไปเด้แกะเป็นเปล่า
อืม
แกะเป็นไหม
อืม
แกะดิ
อืม อืม
เอาแกะแกะ
อืม
แกะดิแกะเป็นไหม
อืมด่า
ปาปา
นอน
ปาปา มัดมัน นี่เพื่อนๆดูข้าวเหนียวครับผมนี่ห่อละยี่สิบบาทโอ้โหบักเบกบักเบกแล้วก็ห่อละสิบบาทก็ บักบึก <laughs> เฮ้ยไม่แพงนะเนี่ย ดู น่ากินไหมลูก
ตากินไก่
น่ากินไหม ทั้งหมดนี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามากินกันขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ
อืม
ไหว้ก่อนลูกไหว้ก่อนไหว้อาหารก่อน เออจำไว้อุกาสะอุกาสะดอกไม้ธูปเทียนชวลารูปนามและชีวิตพร้อมไปด้วยความปฏิบัติทั้งภายในและภายนอกและอาหารทั้งหลายเหล่านี้ตั้งใจ ตั้งใจสิ ขอบูชาแก่พระโพธิญาณพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังขอให้พระแม่ธรณีจงเป็นทิพยานให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนะพระเจ้าข้าให้ท่านพิจารณาอาหาร
อืม
ที่เกยน่ากินน่าใช้น่ารับประทานอีกหน่อยก็จะกลายเป็นของเน่าเสียบูดผุพังก็เหมือนร่างกายของเราที่ต้องเสื่อมสลายกลายเป็นสิ่งปฏิกูลไปตามกาลเวลาตัวท่านก็เช่นเดียวกันเมื่อหมดลมหายใจจะทิ้งร่างกายลมหายใจจะไปที่ปลายจมูกจะทิ้งสังขารที่ขึ้นอืดเน่าเหม็นผุพัง หลังจากนั้นให้ท่านพิจารณาและปล่อยวางไปที่ปลายจมูก ข้าพเจ้าขอเสพอาหารที่เหลือทั้งหลายเหล่านี้เพื่อเป็นทานทั่วไปด้วยเถิดนะพระเจ้าข้านิพพยนะปัจโยโห ตุ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุนามิอิเมนาพุตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ อาสยามมินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะมาสีสมานัง โอมกึกกักหินผาหักมั่นอยู่ในหัวกูตัวกูคือกำแพงหัวกูแข็งคือหินทองโอมมัจกิจจักรพาลสวาหะอิสวาอุอรหะภควาสาธุโอมผงเผาเท่าทุลีของพันชาติสวาหะคุคีติมะคุคีติอุคุคีติอะกุมาโลมาโลมามะมะเอหิติตังปิยังมะมะเอหิติตังมหาลพังปิยังมะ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 กุมารีโลมามะมะเอหิติตังปิยังมะมะมากินด้วยกันนะลูกมา ครับพุทธังเป็นกำแพงแก้วพระธรรมังเป็นกำแพงแก้วพระสังฆังเป็นกำแพงแก้วนะโมพุทธายะอ้อมล้อมตัวกูอ้อมล้อมครอบครัวกูศัตรูร้ายแพ้แพ้ผ่านวินาศสันติอสังวิสุโลปุสะภุพะ พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชรคงคาตีสวาหะ โอมจำปุทะลุปัญญาโอมปัญญามหาจำปุกิริมิทีนกังในวังอิกะวิติปะสิทธิเตให้หนูนะลูกให้เพื่อนๆด้วย ปะสิทธิเมให้ตัวเราครับผม วาโทโนอะมะมะวา วินาสันตุนะโมพุทธายะ วิวัง